สวัสดีครับ อ่าผม mr.nuttoo ครับ อ่า มีกระแสมาให้พูดถึงนิดหนึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับที่ใครจะชอบทีมไหนและใครจะไม่ชอบทีมไหนผมเองอ่ะเป็นคนที่อยู่ตรงกลางเชียร์ทั้งสองทีมมาตลอด ผมจำความได้ผมดูฟุตบอลเนี่ยตอนสมัยผมเรียนมหาลัยปี สองพันห้าร้อย สี่สิบ กว่าๆผมเริ่มรู้จักทีมลิเวอร์พูลแมนยูแล้วครับจริงๆก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรก็มีคนชอบลิเวอร์พูลก็จะชอบมานานเลย บางคนก็ชอบแมนยูก็ชอบมานานมากครับแล้วก็ตามเชียร์มาตลอดผมเองเนี่ยอยู่ตรงกลางครับ ไม่มีทีมไหนที่จะเชียร์เป็นพิเศษแล้วก็ไม่มีทีมไหน <coughs> ที่ไม่ชอบ ก็คือเฝ้าดูผลงานของสองทีมมาตลอดก็จะเป็นคู่กัด เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเป็นศึกวันแดงเดือดวันแดงเดือดนะครับซึ่งใครๆก็ต้องดูซึ่งผมเองอ่ะพูดตรงๆเลยไม่ได้ดูครับเพราะว่าไม่อยากไม่อยากเครียดเพราะว่าเป็นคนชอบทั้งสองทีม แต่ไม่ได้ชอบการสไตล์ผู้เล่นหรือใครนะชอบทีมเพราะเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่แล้วก็มีคนดูเยอะจะดูว่าจุดจบมันเป็นยังไงปกติก็จะสูสีกันตลอดกินกันไม่ลงหรอกชนะ สองศูนย์ นี่คือน้อยมากนะส่วนมากจะเป็น สามสอง สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นอย่างนี้มากกว่าซึ่งหลายปีที่ผ่านมามันก็จะคู่คี่กันแบบนี้แต่ปีนี้แปลกครับ เอ่อเรื่องมันเศร้าตั้งแต่เจ็ด เจ็ด แปดนาทีแรกก็เศร้าแล้วครับ เราจะได้ยิงประตูเขาแต่ที่ไหนได้กลับโดนเขาหวดเป็นหนึ่งประตู และอีกไม่กี่นาทีถัดมา ก็โดนหวดไปอีก คือภายในครึ่งแรกโดนไปถึงสามลูกสี่ลูกนะผมว่ามัน จริงๆผมไม่ได้โทษนักเตะเลยนะนักเตะมีความเก่งนะครับแต่ประเด็นคือในเมื่อสองทีมมีความเก่งทั้งคู่แต่แปลกนะครับผมมองถึงกุนซือมากกว่ากุนซือเนี่ยทำทีมยังไงให้ให้ประสบความล้มเหลวได้ขนาดนี้ผมมองตรงความล้มเหลวมากกว่านะคนที่ประสบความสำเร็จคือคือคนที่เอาชนะคู่แข่งที่ที่มีความสูสีกันได้อันนี้ฉลาดวัดกันที่กุนซือนะครับแมนยูมักเตะไม่ได้เป็นรองไม่ได้เป็นรองลิเวอร์พูลเลยนะครับไม่ได้เป็นรองเลยบางครั้งเหนือกว่าด้วยซ้ำแต่ความเหนือกว่าในการวางแผนผู้เล่นเนี่ยอันเนี้ยมันด้อยกว่าอันเนี้ยผมว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่สโลชาต้องออกมายอมรับความรับผิดชอบตัวเองในการลาออกในการเป็นผู้ควบคุมทีมหรือเป็นผู้สอนนะผมว่าฝีมือเขาน่าจะยังไม่ถึงครับความฉลาดในการแก้เกม ผมว่าถ้าเขาแก้เกมได้ดีเนี่ยครึ่งหลังมันน่าจะออกมาแล้วเกมมันน่าจะเปลี่ยนอย่างแล้วคุณได้ยิงตามได้สักสองลูกถึงสามลูกก็ยังดีแต่แปลก จบสกอร์ที่ศูนย์เนี่ยอันนี้เป็นความแย่จริงๆนะครับก็แฟนบอลทั้งทีมทุกทีมไม่ต้องขิงกันเยอะนะครับคือเราชอบทีมไหนก็เชียร์ทีมนั้น ความความแพ้ชนะมันเป็นเรื่องของกีฬาครับจะขิงกันได้ก็ไม่เป็นไรเอาพอขำๆเนาะแพ้ชนะเป็นของกีฬามิตรภาพยังคงเหมือนเดิมผมก็ยังเชียร์ทั้งสองทีมเหมือนเดิมครับครับผม